รถรอ ปาดไม่ต้องรอเท่ มาเด้อพี่น้อง <laughs> นี่ครับเดี๋ยวเราจะพารถรอ ไปเทดินกันนะครับ ทางเข้าบ่อเราก็ ประมาณนี้นะ ต้องรีบเข้านะครับเพราะว่า มีรถมานะครับผมสังเกตจากข้างนอกนะครับมีรถมา ก็ต้องรีบเข้ามาหลบเพื่อที่ เขาจะได้ ไม่ต้องรอเรานะครับ นี่ครับ เอา นี่ โอ้ หล่อเกิน โอ้โห โอ้ยกกันชนด้วยอู้ อู้โอ้เกือบโดนกันชน <laughs> โอ้ โอ้เกือบโดนกันชนครับเมื่อกี้อีกนิดเดียวเอง <laughs> หล่อจัดอะไฟท้ายยังหล่ออะดูอะโอ้ย บางทีจะงามเท่ บ่มีวาสนาได้ขับกับเขานะนี่ ดูไฟท้ายครับ ไฟท้ายตองจีครับ อ๋อเฮ้ย <laughs> เข้าไปอีกเข้าไปอีก มีรถมา <laughs> จะถอยชนกัน โอ้ใส่เหล็กมาแล้ว ต้องยกกันชนครับ ยกหนักด้วยคันนี้ เดี๋ยวเขาว่าจะใส่มอเตอร์แล้วครับ หล่อเลย ทรงสวยมากเลยครับทรงเลดทรงอะไรนะครับเข้าทรงหมดเลยนะครับ เนี่ยถ้าผมได้ทำเลดใหม่ผมจะทำอย่างนี้เลยครับให้ช่างต่อทำดีกว่า มันจะสวยมากไม่มีการเจาะย้ำหมุดอะไรเลยนะครับเนี่ย คือแปะเอาทั้งหมดนะครับเอา 3M แปะเอาทั้งหมด หล่อสวยงามมาก เสียโจ้ เสียโจ้น่าจะสะดุดตาเลยนะเสียโจ้ <laughs> ต้องจอดรอด้วยครับเพราะว่าเขาไม่รู้ที่เทนะครับ ยังไม่รู้จักชื่อเลย ตาชาย เดี๋ยวรอเข้ามานะเดี๋ยวจะพาลงไปดูรถใหม่นะครับ สวยงามแน่นอนนะครับ มาจากนางรองนะครับคันนี้ วันนี้5 คันนะครับโอ้อาจารย์ชู <laughs> เหนื่อยแน่นอนวันนี้5 คันครับ ไม่น่ารอดนะครับอาจารย์ชูเนี่ย5 คันเนี่ย เดี๋ยวพาลงไปชมนะครับ มาตาชายคลานออกนะครับ ดูน้ำมันเรานะครับ <laughs> ถ่ายน้ำมันเครื่องมาแล้ว 5,000 กิโลโอ้ 5,000 พอดีเลย 5,092 กิโลนะครับนี่ อันนี้จะเป็นวิ่งมาแล้วนะครับ 848,469 กิโลโอ้ 800,000 กิโลถือว่าผมว่าไม่เยอะนะ สำหรับรถนอก แต่ถ้ามันจะมีบางรุ่นนะเป็นล้านกิโลเลยนะครับ ผมเคยเห็นฟูโซ่คันไหนวะวิ่งเป็นล้านกิโลเลยนะ1 ล้านกิโลอ่ะ <laughs> บางคันได้แบบสวยๆหน่อยก็มี500,000 400,000 กิโลเนี่ย นะครับ เขาก็ รถก็สวยนะครับแต่มันก็อยู่ที่การดูแลของเจ้าของที่เขาอยู่ที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับ ถ้าเจ้าของเขาไม่ดูแลต่อให้รถกิโลน้อยมันก็ ไม่สวยนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบ เช็คสายไฟ เช็คกรองน้ำมันอะไรอย่างนี้ มันก็ อยู่กับเราได้นานนะครับ แต่ถ้าเรา ไม่เช็คนะครับ มันก็อยู่กับเราไม่ได้นานนะครับ คือรถพวกนี้นะครับมันเป็นรถเก่า เราก็ต้องเช็คตลอดนะครับ ไป ถึงเวลาแล้วเดี๋ยวจะพาลงไปดูรถใหม่ครับ เปิดซิงเลยนี่ เดี๋ยวจอดรอรถใหม่กันครับเพราะว่าเขาไม่รู้ที่เทนะ เราก็ต้องรอนะครับ เลยคุณเต็มเลย โอ้195นี่มีการยกกันชนด้วยไม่ธรรมดานะครับ สำนักช่างต่อ <laughs> ดูครับ นี่ เปิดประเดิมกับเจ้าน้องใหม่นะครับ เดี๋ยวดูคนขับหน่อยครับ ใครนี่ สวัสดีครับ โอ้ เอาขึ้นสุดยังนี่พี่ เอาขึ้นสุดเลยพี่ ไหวไหม
ไม่เดี๋ยวเอาลงก่อน
ลงก่อน โอ้ ต้องหยอด เราต้องใส่มอเตอร์แล้วนี่ไม่ได้นะเนี่ย
ใส่เดี๋ยวใส่ตั้งก่อน
ชนนั้นเป็นรอยเลย
ไม่ตอนยกหัว
อ๋อไม่ได้เอากันชนลง
อยู่ไกลไม่ได้นนท์ไป
เข้าไอ้เส้นข้างวัดนั่นแหละพี่เดี๋ยวตามผมไป พร้อมกัน มีน้ำมันยังนี่พี่
มีแล้วเติมมาแล้ว1,000
อ๋อ เดี๋ยวเขามาส่งมั้งพรุ่งนี้ อ๋อ เต็มกล่องเลยเต็มกล่องเลย โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ หล่อจริงๆ สำหรับคันนี้นะครับ